คือเนี่ยเมื่อกี้เมาส์กูอ่ะมันนี่ใช่ไหมมันโดนน้ำใช่ป่ะล่ะแล้วมันกดแล้วมัน double click เว้ย
อือฮึ
กูก็เลยลองไปกดหาในแอปกูอยากได้เมาส์ใหม่ กูก็ขอแม่กูก่อนเลยกูขอซื้อเมาส์ใหม่ไม่ไหวแล้วคือมึงคิดดูนะกูเปิด Google Chrome อ่ะกูกดแท็บอันหนึ่งใช่ป่ะแล้วแม่งเบิ้ลให้กู2อันเว้ย
<laughs>
ไอ้เบิ้ลให้กู2อันไม่เท่าไหร่กูก็อ่ะไม่เป็นไรเบิ้ลกูปิดได้กูกดปิดแม่งปิดให้กู2อันพร้อมกันด้วย
ไอ้สัตว์เลย
เออ
ไม่มีความพอดี
<laughs> แล้วกูก็ต้องเปิดใหม่อ่ะ
ก็วนลูป
กูว่าจะสั่งซื้อแต่แม่งไม่ได้ซื้อสักทีเว้ยจนกระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมากูจะไปซื้อไมค์
อือ
wireless
อือฮึ
ตอนแรกว่าจะหาสักถูกๆประมาณ 2,000 เพราะงบกูมีแค่นั้นจริงๆกูไปเดินห้างกูก็ไปเดินแฟชั่นเว้ยคือแม่งอารมณ์แบบบ้านนอกบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะ
<laughs>
ไม่รู้แบบกูเดินแบบโอ้โห
ตื่นตาตื่นใจ
เออแบบเหมือนกูไม่คือกูไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแค่กี่ปีเอง2 ปีกูรู้สึกแบบโอ้ย
อืมก็ไม่นานด้วย
แม่งในใจกูโอ้ความเจริญ
กลิ่นความเจริญมาแต่ไกล
<laughs> ความเจริญแบบโอ้มึงสุดยอดมาก <laughs> แล้วแม่งแบบ
ไปคนเดียวไงหรือว่าอะไร
มาไปกันทั้งบ้านคือพักผ่อนไงก็แบบคือทั้งบ้านคิดดูนะว่า
อ๋อ ชิลวันชิล
แทบไม่ออกไปไหนเลยอ่ะนี่กูอยู่บ้านครบ1 ปีเลยนะเว้ยกูแทบไม่ออกไปไหนเลยนะเนี่ย
ปลดล็อก skill แล้วแหละ
เออปลดล็อก skill แล้วอ่ะ <laughs> skin อะไรดีวะอะไรสีทองดี
บ้านทองคำ
บ้านทองคำ
ทองคำ
<laughs> ไอ้จริงกูอยู่ยันเบื่อเลย เออกูก็ไปซื้อใหม่เว้ยตอนแรกคือป๋ากูก็ถามเพื่อนไงว่าเออไมค์เนี่ยถูกๆมีเท่าไหร่เขาก็บอกนี่ไง
อือฮึ
2,000 กูก็อ่ะ 2,000 ก็เดินเข้าไปเขาก็ให้มาว่าเอ้ยร้านนี้นะร้านนี้เนี่ยเออมันร้านใหญ่ดีลองไปถามกูก็เดินเข้าไปถามเว้ยบอกพี่ครับผมอยากได้ไมค์ไวเลสติดกล้องครับ งบสักประมาณตอนแรกมัน 2,000 ใช่ไหมกูลองแบบวางเล่นๆดูไม่เกิน 3,000 นะพอมีไหมครับพวกบอกอ๋อทำไมไวเลสนะครับตอนนี้ไม่มีครับไม่เกิน 3,000 เนี่ยเขาบอกส่วนใหญ่จะมีแต่
อ้าว
6,000 กูแม่งหันไปมองโอ้โหแม่งตัวใหม่ด้วย
ป่ามึงหลอกดาวไว้แหละ
<laughs> ไม่เฮ้ยเอา ทำไมก็ไม่ได้ละก็เดินคือลองเดินหาแบบทั่วแล้วนะแบบร้านส่วนใหญ่คือเขาจะเอาของใหม่มาขายป๋ากูก็เลยลองโทรถามเพื่อนไงว่าเขาบอกว่าอ๋อไอ้
อือฮึ
2,000 เนี่ยมันคือแบบตัวรุ่นเก่าที่แบบว่ามันตกรุ่นไปแล้วก็อาจจะไม่ขายก็ได้เออกูก็เออว่ะทำไมกูไม่คิดวะ
อ๋อ
<laughs> เขาก็
อืม
เพื่อนป๋ากูก็หาให้ว่าเออแล้วเดี๋ยวแคปมาให้ดูไอ้ระหว่างนั้นเว้ยกูมันก็แบบอ่ะไหนๆกูก็มาละเดินแล้วกูแม่งผ่านไปเห็นอุปกรณ์คอมตอนแรกกูจะเอาคีย์บอร์ดด้วยแต่แม่กูบอกเอาแค่เมาส์ก่อนลูก
โดนเบื้องบนห้ามไว้
ตอนแรกกูเจอเมาส์แล้วแหละอุ้ยเมาส์แม่งสวยเว้ยเลือกแล้วแม่งประมาณ400กว่าบาทพอกูแม่งเลื่อนไปข้างล่างเฮ้ยคีย์บอร์ด
อ่าฮะ
ลองแตะๆดิ คลิกเฮ้ยแม่งกดแล้วแม่งมันมือดิบอกหันไปมองหน้าแม่กู
ไม่เห็นแล้วแบบ ใจสั่นอะ
กูหันไปมองหน้าแม่กูแม่กูบอก คราวหลัง
เขาเลย
คำเดียวนะแค่คำเดียวโอเคคราวหลังก็คราวหลังวะก็
โดนยื่นคำขาด
ปลายปีก็ว่าจะนี่ไงซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ก็กูบอกเดี๋ยวซื้อตอนนั้นก็ได้วะ
เออแม่งเอาให้ครบ
คีย์บอร์ดแม่งเพราะกูต้องซื้อตัวระบายความร้อนด้วยอยู่แล้วแหละ
อืม
คือมึงเข้าใจว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กกูแบบกูเปิดโปรแกรมตัดทีนี่แบบแม่งเป็น มอไซค์แล้วนะ
ไฟไหม้
เหมือนแม่งแต่งท่อ
ฮึบ
ฮะ เหรออยู่วะเนี่ย
ตอบ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่
แม่ง เห็นบ้านกูอะนะ กูแม่งพยายามแบบ อัพคลิปให้ได้สัปดาห์ละคลิปละถึงแม้
แล้วได้ไหม
อ่ะได้ดิเฮ้ยตอนนี้ได้อยู่นะ
อ่าก็ตอนนี้ไงตอนนี้
ก็ตอนนี้ไงได้อยู่ไง <laughs> ตอนแรกว่าจะอัพทุกวันพุธแม่งเปลี่ยนใจแล้ววันเสาร์ก็วันเสาร์อะก็แบบงานแม่งเยอะมาก
อืม
ท่วมกระบาลเลยตอนเนี้ย
สรุปเราอายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมงานเยอะได้ขนาดนี้
กูก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่ะคือมันไม่ได้เยอะมากนะเอาถ้าแบบ
มีแต่อะไรต้องทำอะ
ดูจริงๆอ่ะแต่กูแค่ขี้เกียจไง
อืมเออมันดองด้วยแหละ
ไอ้แรกๆอย่างกูเดี๋ยวมึงคอยดูนะเว้ยกูแม่งวันเนี้ยกูอัดวันเสาร์ใช่ป่ะกว่าวันเสาร์อ่ะแล้วกว่ากูจะตัดนะเว้ยกว่ากูจะตัดนะเว้ย
อ่าฮะ
<laughs> แม่งประมาณแบบวันพุธอ่ะวันพุธคือกูกะว่ากูจะลงวันพุธ
นั่นแหละดองเรื่อย
กูจะเริ่มตัดวันพุธแล้วน่าจะเสร็จวันศุกร์
ๆเอาเลยคนดูไม่รู้หรอกตัดช่วงนี้ทิ้ง
ขอดูไม่รู้หรอกกูไม่ลงหรอกนะเนี่ย
เป็นไงล่ะฉากที่ไม่ลงก็เท่ากับ
ไม่มี